สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม ตัวนี้เป็นเสื้อร้อยสิบไอขออภัยเสื้อเวฟร้อยนะครับ ลูกห้าเก้านะครับผมฟังไม่ผิดนะลูกห้าเก้านะครับ หลักเดิมนะครับผมตีปอกนะครับสุดหลักสุดแข็งเลยนะครับจัดเป็นชุดให้ นะครับหูเสื้อหักนะครับผมก็เดี๋ยวเชื่อมให้ได้นะครับผมรถมันแรงอะครับ เดี๋ยวไม่มียึดตรงนี้เดี๋ยวเครื่องมันบินนะครับผมอ่ายึดเสื้อสูบไว้ด้วยนะครับรถมันแรงนะครับมันหัก นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเชื่อมกันนะครับเรามาดูการเชื่อมกันนะครับผมว่า ใช้อะไรเชื่อมเชื่อมยังไงนะครับ แล้วชิ้นส่วนลูกค้าแตกหักมานะครับ สามารถเชื่อมได้ไหมนะครับรับไหมครับก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับผมก็รับเชื่อมนะครับแตกหักแบบนี้นะครับถือว่านะครับ เป็นการซ่อมอะไหล่ทุกชนิดเลยนะครับผม ก็อันนี้มีเศษมาเชื่อมให้ได้ง่ายๆเลยแต่ถ้าไม่มีมาก็สร้างให้ใหม่ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมกันเลยนะครับผมว่า เชื่อมยังไงนะครับผมนี่ครับจะเป็นระบบเชื่อมนี่ครับ ใช้หัวนกขมิ้นเชื่อมนะครับผมนี่ครับมันเหมือนหัวนก ไอ้นกหัวจุกอะหัวตั้งๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นอาร์กอนนะครับอลูมิเนียมนะครับผมมามาดูการเชื่อมกันเลยครับ สองครั้งแรกนะครับ เอาแค่อยู่ก่อนนะครับนี่ครับ อ่าเอาแค่อยู่ก่อนนะครับนี่สามารถอยู่แล้วนะยกขึ้นได้เลยเห็นไหม อ่าครั้งแรกปล่อยก๊าซออกมาฟืดหนึ่ง นะครับครั้งสองนะครับแป๊ดละลายเนื้องานเข้าหากันนะครับนี่เอาแค่อยู่ก่อนนะครับดูทรงก่อนว่า ตรงไหมถ้าไม่ตรงเราจะได้ดัดได้นะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับนี่ตรงสวยเข้ารอยเดิม นะครับอ่าครั้งที่สองนะครับก็เอาฝั่งนี้ให้มันอยู่ก่อนอีกนะครับมาดูกัน นี่ นะครับเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการเติมลวด นะครับเติมลวด เพื่อเพิ่มความหนาหนาเหนียวให้ชิ้นงานนะครับจะเติมข้างนี่เลย นะครับสองฝั่งเลยนะครับเผื่อวิ่งไปร้อยหกสิบแล้ว เดี๋ยวน็อตหูเครื่องหลวมนะครับเดี๋ยวรถสั่นนะครับผมอ่าอันนี้ก็เดี๋ยว เติมลวดเข้าไปนะครับในนี้นะครับผมในนี้เลยนะครับ อ่าจะเติมมุมนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ ขยับกล้องให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ เผื่อลูกค้านะครับมีชิ้นส่วนแตกหักจะได้ส่งมาซ่อมได้นะครับผมใช้เวลาทำไม่นานนะครับ อ่าอันนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่า หัวเชื่อมนะครับมันติดคีบนะครับต้องขยับ หามุมใหม่นะครับผมเอามุมที่มัน ไม่ติดนะครับผมเพื่อที่จะได้เชื่อมได้ทั่วถึงนะครับผม อ่า สุดแล้วนะครับผมต่อไปนะครับก็ เชื่อมอีกทางหนึ่งนะครับผมอ่า ฝั่งนี้นะครับ เชื่อมไว้สี่มุมนะครับทีนี้มันจะหักยากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับของเดิมไม่ได้เชื่อมมันยังตีหักได้นะครับผม อ่าเชื่อมไปก็ไม่แน่นอนหรอกครับแต่ว่าก็ดีกว่าเดิมนะครับผม ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับดีกว่าไม่ใส่อะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขยับกล้องให้เห็นใกล้ๆนะครับ นี่ โอ้ยขออภัย สายเชื่อมโดนกล้องนะครับผม จะร่วงอย่างเดียวเลย เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ ต่อไปก็เก็บงานด้านบนหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้เวลาทำประมาณห้านาทีกว่านะครับผม ค่อนข้างยาวนานสักนิดนึงนะครับเชื่อมไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับ นี่ครับห้านาทีกว่าก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ของใครแตกหัก นะครับส่งมาทำได้นะครับผมเชื่อมให้นะครับตำแหน่งเดิมเลยนะครับผม ที่เดิมแน่นอนนะครับขยับเขยื้อนได้นิดนึงนะครับผมนี่ แล้วก็ ชิ้นส่วนยังไม่ทันร้อนนะครับนี่ครับ ยังไม่ทันไหม้ด้วยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวดูความแข็งแรงครับ นะครับ นี่ครับ แข็งแรงนะครับผม อยู่ปึ๊กเลยนะครับ เพราะว่าเชื่อมไว้สี่มุมเลยนะครับ